สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกหก นะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์ แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ ปี ขานนะครับนะวันนี้นะครับสีที่ใช้เสริมดวงจะเป็นสีม่วงนะครับดังนั้นโชคลาภ และก็สีที่การอุปถัมภ์ก็คือสีฟ้านะครับ เราจะมาดูดวงของคนที่เกิดทั้ง แปด วันเลยนะครับนะ ว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆนะครับ และถ้าเป็นการไม่พลาดในทุกๆคอนเทนต์ของอาจารย์อย่าลืมติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มครับ คนที่ชมทาง YouTube นะครับคุณแตะลิงก์ตรงที่ใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของเพจไปได้เลยนะครับผมอ่ะนะครับมาครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับอาจารย์จะจับวันละหนึ่งใบนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่ The Magician ในวันนี้กิจการของคุณไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับสถานการณ์นั้นนะครับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ คนที่ทำงานบริหารนะครับหรือว่าคนที่จะต้องเริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับควรจะเริ่มด้วยความกระฉับกระเฉงนะครับ ข้อมูลเต็มเปี่ยมการเงินวันนี้นะครับมักจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภจากทางไกลหรือเงินเข้ามาเยอะเลยนะครับ สุขภาพครับให้ระวังเรื่องของการอดนอนนะครับหรือนอนน้อย ดื่มน้ำมากๆครับคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีคนมาแอบชอบนะฮะคนที่มีคู่นะฮะการเจรจาการพูดคุยกันในครอบครัวนั้นถือว่าดีส่งเสริมกันทางดวงชะตาได้อย่างดีเลยนะครับทำบุญเสริมเงินด้วยการไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเติมน้ำมันตะเกียงถวายค่าน้ำค่าไฟวัดถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟไฟฉายแว่นตาไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ปางประทานพรครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่นะฮะหนึ่งดาบนะกิจการในวันนี้สถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ คุณต้องแก้ปัญหาคุณต้องลุยคุณต้องชนนะครับแต่ วันนี้นะครับ คิดมักจะมีปัญหาแต่พอลงมือแก้แล้วมันจะไปได้สวยนะครับนะกิจการวันนี้ดีมากนะครับแต่ต้องลงมือทำการเงินครับในวันนี้ต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะครับนะมันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะฮะสุขภาพวันนี้ก็ดูในเรื่องของโรคความดันสูงนะครับนะทานน้ำน้อยดูแลดูแลร่างกายกันด้วยนะครับคนโสดวันนี้ความรักมักจะมีคู่แข่งนะฮะบางครั้งคุณต้องเร่งทำคะแนนหน่อย คนที่มีคู่ครับปัญหาในครอบครัวนะครับหรือปัญหาในเรื่องการเข้าใจผิดนะครับคุณต้องง้อเขานิดนึงนะนะครับแล้วก็จะดีขึ้นนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ถวายสังฆทานอันมีภัตตาหารนะฮะ สังฆทานยาน้ำนะฮะน้ำปานะน้ำผลไม้ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาติขอพรขอโชคลาภจากองค์พระนเรศวรมหาราชหรือว่าองค์พระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะฮะกิจการในวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนงานนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่การงานรับผิดชอบมากขึ้นนะครับกำลังเจริญเติบโตครับการเงินครับในวันนี้ นะมีรายจ่ายแล้วก็มีรายรับเข้ามาให้คุณได้บริหารกันอยู่พอสมควรนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับพยายามดูแลร่างกายกันด้วยเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะต้องชัดเจนนะครับนะรักใครชอบใครก็ต้องบอกคนที่มีคู่นะฮะปัญหาในความขัดแย้งในครอบครัวคุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้อย่างดีนะครับนะความรักแฮปปี้ครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปบริจาคโลหิตนะครับทำบุญโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์นะครับถวายสังฆทานอันมีเข็มด้ายใบมีดโกนนะครับที่ตัดเล็บพลาสเตอร์พันแผล ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาติขอพรขอโชคลาภจากองค์พระแม่ สุรัสวดีครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนรวดเดียวเลยนะครับ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับสถานการณ์ในวันนี้นะฮะมีการปรับตัวนะฮะดีมากๆในการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆนะครับช่วงนี้กำลังเจริญเติบโตการเงินพอมีเงินเข้ามาบ้างแต่ยังเก็บไม่ได้นะสุขภาพครับวันนี้ให้ดูแลกันหน่อยนะครับในเรื่องของการเจ็บๆป่วยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับแต่ก็มีคนมาชอบคุณนะคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักแฮปปี้มักจะได้ของขวัญของรางวัลจากคนที่คุณรักนั่นเองครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆทำบุญการศึกษาถวายสังฆทานอันมีร่มรองเท้าอุปกรณ์เครื่องเขียนสมุดดินสอไหว้พระประจำวันเกิดพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทขอพรขอโชคลาภจาก องค์พระพิฆเนศนะครับ พุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศเช่นเดียวกันครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสครับผม อ่าได้ไพ่ สามเหรียญกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าจะทำอะไรนั้นนะครับคุณต้องทุ่มให้เต็มที่นะครับรายได้อาจจะน้อยแต่ก็นะครับมันก็ยังมีนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานพวกเป็นนายหน้าเป็นทำงานกินเปอร์เซ็นต์นะครับการเงินครับวันนี้นะเงินนั้นน้อยนะนะจะใช้จะจะอะไรต้องรู้จักวางแผนสุขภาพครับให้ระวังในเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับนะดูแลร่างกายกันด้วยเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักต้องสู้หน่อยนะครับต้องออกแรงต้อง active ต้องพูดต้องบอกเขาด้วยว่าเรารักเขานะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้นะบางครั้งบางทีคุณขี้งอนขี้น้อยใจนะครับมาทำมาตั้งเยอะบางทีไม่เห็นใจบ้างเลยอะไรประมาณนี้นะครับทำบุญเสริมบุญด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรถวายสังฆทานอันมีหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะซีดีธรรมะนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธิ ขอพรขอโชคลาภจากองค์พระตรีมูรตินะครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับกิจการในวันนี้นะฮะถือว่าประสบความสำเร็จเหมาะสำหรับการค้าการขายหรือปล่อยเงินกู้นะครับ จะดีมาก นะการเงินวันนี้จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องมือนะครับสุขภาพนะให้ดูแลในเรื่องของอาการปวดหลังสายตาไม่ค่อยดีนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักคุณยังไม่ค่อยสนใจเลยนะครับ ยังไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่ในเรื่องความรักคนที่มีคู่ครับ ในวันนี้นะฮะให้ปรับความเข้าใจกันเพราะบางครั้งบางทีคุณก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลานะครับจัดดอกไม้ถวายพระทำความสะอาดหิ้งพระถวายสังฆทานอันมีขนมนมเนยหมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟัน
ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึง
ขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สิบถ้วยนะฮะกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าจะทำอะไรนั้นดีมากๆนะครับวันนี้งานจะประสบความสำเร็จนะครับอย่าคิดเยอะนะครับนะลงมือทำไปเลยนะฮะ การเงินครับวันนี้มีเงินใช้ไม่ขาดมือเนาะสุขภาพนะฮะให้ระวังอาการปวดตามข้อปวดมือปวด ตามเส้นเอ็นนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักจะสมหวังนะครับรักใครชอบใครก็ มีแต่เรื่องดีๆคนที่มีคู่ครับวันนี้คุณอาจจะเป็นคนคิดมากและคาดหวังเยอะนะครับแต่เชื่อว่าความรักของคุณนั้นดีอยู่แล้วครับทำบุญเสริมด้วยการไปล้างห้องน้ำวัดทำความสะอาดวัดบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัดนะครับ ถวายสังฆทานยามีไม้เท้ามีรองเท้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดวัดนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปาง นาคปรกนะครับขอพรขอโชคลาภนะครับจากองค์พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับขอให้มีโชคดีรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ